สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมโอ๊ตกุลชาติหรูวัฒนะครับ และวันนี้ครับ Motorsport Thailand รวมถึงตัวผมเองนั้นได้รับโอกาสพิเศษครับ ให้มาลองขับรถยนต์ หรือว่ารีวิวรถ 1 คัน ซึ่งรถคันนี้ครับเป็นที่พูดถึงในงาน Motor Expo 2020 เยอะมาก ผมกำลังพูดถึง Toyota GR Yaris ครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วครับว่า Toyota GR Yaris คันนี้ครับ โมเดลตัวนี้ 2020 นั้นเป็นรถ Homologation สำหรับ WRC ครับ ก็คือ World Rally Championship นั่นเอง จุดเด่นของเขาก็คือระบบ GR4 ครับ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อของ Toyota ที่จะปรับเปลี่ยนการกระจายแรงบิดไปตามโหมดการขับขี่ครับ เรียกง่ายๆว่าถ้าเป็นโหมด normal ครับ จะคล้ายรถขับเคลื่อนล้อหน้าครับ เพราะว่าแรงบิดจะไปอยู่ที่ล้อหน้า 60 ล้อหลัง 40 ส่วนในโหมด sport นั้นแรงบิดจะอยู่ที่ล้อหน้าแค่ 30 เท่านั้นครับ ไปอยู่ที่ล้อหลัง 70 เลย ส่วนในโหมด track นั้นก็จะเป็นการกระจายแรงบิดแรงขับเคลื่อนไปที่ล้อหน้า 50 ล้อหลัง 50 เพราะอย่าลืมครับว่านี่คือรถ WRC ครับ GR Yaris นั้นมากับขุมพลัง 1,600 cc เทอร์โบครับ กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด 1,600 ซีซีนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบครับ เรียกได้ว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,600 ซีซีเทอร์โบที่สามารถสร้างแรงม้าออกมาได้เยอะมากที่สุดตัวหนึ่งเลย กับแรงม้า 261 แรงม้า แรงบิด 360 นิวตันเมตร standard ยังไม่รวมการ reflash หรือการ modify ต่างๆ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันครับว่ากับแรงม้าแรงบิดขนาดนี้ และเขาบอกว่า0ถึง100 นั้น ประมาณ 5 วินาที แต่วันนี้เราจะได้ลอง0ถึง100 หรือเปล่าไม่ทราบ เนื่องจากว่าแหม track นั้นก็เป็น track การแข่งขันก็ค่อนข้างที่จะจำกัดแต่แน่นอนล่ะ เรื่อง handling เรื่องความคุ้มค่า เรื่องการใช้ในชีวิตประจำวัน มันจะยากเย็นหรือว่าใช้ได้ง่ายยังไง เราไปชมพร้อมๆกันครับ ก็ต้องบอกว่า Toyota GR Yaris คันนี้ครับ เป็นรุ่นพิเศษครับ เป็น Homologation แต่ว่าใน Homologation นั้นยังมีตัวพิเศษอีก 500 คันครับ ซึ่ง 500 คันนั้นก็จะพิเศษตรงที่ว่า 1 ครับ สีนั้นจะเป็นสีขาวมุกครับ ตัวล้อจะเป็น BBS Force 18 นิ้ว สีดำด้าน รวมไปถึง grille พวก ตะแกรงหรือว่า trim ต่างๆ นั้นจะเป็นดำด้านเหมือนกัน ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับก็คือหลังคาครับ รถทั่วไปนั้นจะเป็นคาร์บอนลายถักปกติครับ แต่ตัว Limited Edition นั้นจะเป็นคาร์บอน flake ครับ และ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือลายเซ็นของท่านประธานอากิโอะโตโยดะครับ จะอยู่ในระหว่างกระจกหน้าอยู่ตรงกลางเลยครับ บ่งบอกถึงความ limited ครับ มีทั้งหมด 500 คัน และนี่ก็คือ 1 ใน 500 คันนั้นครับ กุญแจครับ ก็เป็น pattern ของ Toyota ปกติครับ แต่ว่ามันเท่ตรงนี้ครับ มีสัญลักษณ์ GR ครับ Gazoo แล้วก็เป็น keyless ครับ ต้องบอกว่าถึงแม้จะ เป็นรถ High Performance ครับ แต่ว่าระบบความสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยยังมีครบครันทั้งหมดกับ GR Yaris คันนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ IMT นะครับ ระบบช่วย เร่งรอบเครื่องยนต์นะครับ เพื่อให้ matching กับ เกียร์นะครับ รวมไปถึงระบบ Lane Departure Blind Spot Monitor เอาเป็นว่า รถบ้านใช้งานสะดวกสบายระดับหรูๆนั้นมีแบบไหน GR Yaris คันนี้มีแบบนั้นหมดเลยครับ อีกหนึ่งอย่างครับที่หลาย ๆ ท่านยังไม่เคยได้ชมกันครับ นอกเหนือจากภายในครับ ก็ยังมีห้องเครื่องยนต์ครับ ซึ่งต้องบอกว่าในงานนั้นเราไม่ได้เปิดให้ชมจริง ๆ ครั้งนี้ครับ มาเปิดให้ชมกันครับ ที่พิเศษมาก ๆ ก็คือฝากระโปรงประตู 2 บานแล้วก็ฝาท้ายนั้นจะเป็นอลูมิเนียมครับเบาหยองเลยครับดูครับ เห็นไหมครับ นี่คือโฉมหน้าของเครื่องยนต์ 3 สูบ 1,600 cc เทอร์โบของ GR Yaris ครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทรถครับ พร้อมกับฟังเสียงกันหน่อยครับ เห็นเขาบอกว่าเสียงเขาก็เร้าใจไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ นี่คือในโหมด normal ครับ ลองปรับเป็นโหมด sport ครับ เท่าที่คุย กับคุณอับ บอกว่าในโหมด sport นั้นใน การขับขี่จริงครับ จังหวะที่คาเกียร์อยู่แล้วถอนคันเร่ง มันก็จะมีปะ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 นิดๆครับ เอานะของแต่งยังมีเยอะแต่ว่า standard ธรรมดานี้ผมว่าก็โอเคนะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันบ้างครับ โดยที่จะเน้นไปถึงในเรื่องของโหมดการขับขี่การกระจายแรงขับเคลื่อนของ GR4 ครับ แต่ว่าณตอนนี้เบื้องต้นครับคลัตช์2แผ่น กับน้ำหนักคลัตช์ ที่เรียกว่าเกือบจะเป็นรถ standard เลยครับ ฉะนั้นใครที่กังวลในเรื่องของการเหยียบคลัตช์ เลี้ยงคลัตช์ไม่ต้องห่วงครับ น้ำหนักไม่ได้หนักขนาดนั้น แล้วเรายังมี IMT ช่วยด้วย ไปลองกันครับ และตอนนี้ครับเราก็ขึ้นมาอยู่ในรถเรียบร้อยแล้วครับ จะมาลองขับ GR Yaris กันครับ Start รถครับ เหยียบคลัตช์กด Push Start ครับ ก็จะมีโลโก้ GR Yaris ครับขึ้นมาในหน้าจอ display ครับ รวมไปถึงมีคำเตือนครับโหอันนี้สำคัญครับ บอกว่า avoid excessive acceleration due to temperature หมายถึงว่าเตือนคนขับครับว่า อุณหภูมิยังไม่ได้ที่นะ อย่าพึ่งเขาเรียกว่าอย่าพึ่งเหยียบเยอะว่าอย่างนั้นครับ น้ำหนักคลัตช์ ก็ไม่ได้หนักมากครับสำหรับ รถ เกือบเกือบ 300 แรงม้าอย่างนี้ครับ ที่ใช้คลัตช์ twin plate นะครับ ก็คือคลัตช์2แผ่นนั่นเอง ครับ เดี๋ยวเราจะลองไป วนดูนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในเรื่องของการปรับ โหมดการขับขี่ครับ ที่จะมีผลทำให้การกระจายแรงบิดไปที่ล้อหน้าล้อหลังนั้นแตกต่างกัน อย่างที่หลาย ๆ คนทราบอยู่แล้วครับว่าถ้าเป็นโหมด normal ครับ เขาจะแบ่ง แรงบิดไปที่ล้อหน้า 60 ล้อหลัง 40%อาการก็จะเหมือนรถขับเคลื่อนล้อหน้าครับ ถ้าเป็นโหมด sport ครับ ระบบ GR4 ก็จะกระจายแรงขับเคลื่อนไปที่ล้อหลัง 70%ล้อหน้าเหลือแค่ 30 เท่านั้นเอง ก็จะเป็น feeling ของรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด track ซึ่ง track ในที่นี้ของ GR Yaris เกิดมาเป็นรถสำหรับ WRC ฉะนั้นแล้ว พอเข้าสู่โหมด track ครับ การกระจายแรงบิดก็จะกลายเป็น 50-50 นะครับ เท่าที่ขับดูครับ น้ำหนักคลัตช์ระยะคลัตช์นั้นก็ไม่ได้ทำให้การขับขี่นั้นยากจนเกินไปในถนนปกติในการใช้ชีวิตประจำวัน ต้องบอกว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน ของผมนะครับที่จับคันนี้ ลองดูนิดนึงครับว่า 3 สูบ 1,600 cc เทอร์โบ standard 261 จริงๆ นี่ก็ถ้าเกิดเป็นรีฟง reflash นี่มันทะลุขึ้นไป 300 แล้วนะครับ อัตราทดเกียร์ก็โอเคครับ ขับไม่ยากจนเกินไปส่วนใครที่พะวงว่าอาจจะไม่เขาเรียกว่า ไม่ได้ขับรถเกียร์ธรรมดามานานนะครับ ตัว GR Yaris ก็จะมีระบบ IMT นะครับ ระบบ IMT ที่อยู่ในรถ Toyota นั้นก็คือจะช่วยในเรื่องของ rev matching หรือว่าเร่งรอบเครื่องยนต์ให้สัมพันธ์กันนะครับกับตัวความเร็วนะครับ ก็คือคล้ายๆกับการ heel and toe นั่นเองนะครับ ยังไม่ได้กดจริงจังเลยนะเนี่ย นี่อยู่ในโหมด normal ครับ โอ้โห ผู้ชมครับมันเป็นเทอร์โบที่ให้ feeling คือพอเราจุ่มปุ๊บ อัตราเร่งมาทันทีครับ แล้วก็มาต่อเนื่องยาวจนถึง red line ที่ใกล้ๆ 7,000 รอบ พอสับเกียร์ 2 เดินต่อ จังหวะเดินคันเร่งออกไปตัวระบบควบคุมการทรงตัวขึ้นมาทำงานนิดๆนี่ขนาดอยู่ใน normal mode นะ คือการเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะโอ้โหแต่ว่า บ่งบอกว่าโอ้โหมันมีแรงบิดที่ดีมาก อัตราเร่งที่ดีมากจนเกือบจะเกิดอาการล้อสลิปครับ ระบบ VSC เมื่อสักครู่นี้มีสัญลักษณ์ ทำงานขึ้นมา แต่ว่า ต้องบอกว่าแค่ 3 เกียร์นี่ก็เรียกอะดรีนาลีนออกมาได้หน่อยหนึ่งแล้วนะครับ นี่ก็คือ เรียกว่าพละกำลังแล้วก็อัตราเร่งแรงบิดของ GR Yaris ครับ โอ้โห 3 เกียร์เท่านั้นเองอ่ะมีตั้ง 6 เกียร์ครับเราจะวิ่งยังไงหมดเนี่ย มันขับสนุกมากเมื่อกี้เราก็ลืมสังเกตความเร็วนะ เอาจริงๆก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเราจะลองครับในเรื่องของการเข้าโค้งนะครับ ในโหมดแต่ละโหมดไม่ว่าจะเป็น normal sport แล้วก็ track นะครับ ก็จะวิ่งใน track วันนี้ก็ เราใช้ track เฉพาะกิจของ Toyota Gazoo Racing Motorsport 2020 สนามที่ 5 สนามสุดท้ายประจำปีครับ ที่สนามสมโภช700 ปีเชียงใหม่ ถือโอกาสลองเลยแล้วกัน ในเรื่องของการใช้งานปกตินี่ครับคุณผู้ชมครับจอดรถหยุดนิ่งปุ๊บ ระบบ Auto Start Stop ทำงานครับ เครื่องยนต์ดับลงครับ แล้วก็แต่ว่าตัว Air Condition ตัววิทยุนั้นก็ยังทำงานตามปกติยกเว้น นี่ฮะ แค่ขยับแตะคลัตช์เข้าไปหน่อยเดียวครับ สตาร์ทกลับเครื่องมาใหม่นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมยังมองไม่ทันในการที่หน้าจอนะครับว่า boost เนี่ย boost อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวอาจจะลองดูอีกสักทีนะครับเดี๋ยวเราไปลองกัน ในโหมด normal ครับ ก็จะเป็นการกระจายแรงบิดที่ล้อหน้า 60 ล้อหลัง 40 ในโหมด sport ก็จะกระจายแรงบิดครับไปที่ล้อหลัง 70 ครับ ล้อหน้า 30 ส่วนโหมด track ครับ บิดขวาครับ ก็จะเป็นการกระจายแรงบิดหน้า 50 หลัง 50 ครับ ตอนนี้ครับเราจะลองวิ่งใน track นี้ดูครับ มีเข้าโค้งนิดนึงครับ ด้วยโหมดของ normal ก็คือล้อหน้า 60 ล้อหลัง 40 ไปลอง feeling ครับ ให้แรงดึงเหมือนกับ รถขับเคลื่อนล้อหน้าครับที่ ค่อนข้างเสถียรครับอาการ understeer มีน้อยมากครับถึงแม้ว่าเราจะเร่งส่งอยู่ในโค้งก็ตามครับ อาการ เป็นอย่างที่บอกครับก็คือล้อหน้า 60 ล้อหลัง 40 แต่ว่าจังหวะที่จุ่มคันเร่งออกโค้งนั้นเรารู้สึกได้ว่าล้อหน้าพยายามตะกุยพารถออกไปโดยไม่มีการ understeer ล้อหลังนะช่วยพยุงในเรื่องของแรงขับเคลื่อนนิดๆเดี๋ยวเราจะไปลองในโหมดของ sport กันต่อครับ เอาละครับและในรอบนี้ครับเราจะลองในโหมด sport ครับซึ่งจะกระจายแรงบิดแรงขับเคลื่อนไปอยู่ที่ล้อหลัง 70 ครับล้อหน้า 30 ก็น่าจะสนุกนะก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆขับเคลื่อนล้อหลังครับ ตัว handling นั้นก็จะแตกต่างจากตอนที่เป็น normal ครับ เนี่ยฮะอารมณ์มีท้ายส่งนิดๆครับ ต้องบอกว่าในส่วนของระบบควบคุมการทรงตัวนั้นเราไม่ได้ปิดนะครับ ตัวรถนั้นก็กระฉับกระเฉงขึ้นมาครับตามสไตล์ของรถคล้ายๆขับเคลื่อนล้อหลังว่าอย่างนั้น ต่อไปครับเดี๋ยวไปลองโหมด track ครับที่จะกระจายแรงขับเคลื่อน 50-50 ครับ ความแตกต่างระหว่างโหมด normal กับโหมด sport นั้นชัดเจนเปลี่ยน character เปลี่ยนบุคลิกของรถเลยครับ ในส่วนของที่เป็น normal ครับก็เรียกได้ว่าทำได้ดีกว่าครับคือล้อหน้าปกติครับเพราะว่ายังมีแรงบิดอยู่ที่ล้อหลังอีก 40 นะครับ ในส่วนของโหมด sport นั้น มันจะมีอาการดิ้นครับ อาจจะขับยากกว่าในโหมด normal เนื่องจากว่า ไม่สามารถจุ่มคันเร่งได้แบบในโหมด normal ที่แรงบิดนั้นอยู่ที่ล้อหน้าซะส่วนใหญ่ พอเป็นโหมด sport ครับเราจุ่มในโค้งเนี่ยมันก็จะเกิดอาการหน้าดื้นนิดๆครับเรียกได้ว่าน่าจะต้องเตรียมในเรื่องของ weight transfer ให้ดีกว่าเดิม เอาละครับตอนนี้อยู่ในโหมด track ครับการกระจายแรงบิดนั้นจะเป็น 50-50 ครับไปดูกันครับว่า feeling ที่ GR Yaris มีให้กับเราในโหมดนี้จะเป็นยังไงโห เดี๋ยวนะครับรู้สึกว่ามันตะกุยกว่าเดิมครับแน่นอนครับ4ล้อช่วยกันตะกุยครับกระจายแรงขับเคลื่อนกันคนละ 50-50 โอ้มีท้ายจะขึ้นนิดๆด้วยครับ เดี๋ยวนะ จะบอกยังไงดี มันเป็นรถที่ขับไปก็ยิ้มไปครับ ตอนแรกเนี่ยเรากัน คำนวณค่าตัวกันครับ สุดท้ายประกาศออกมาว่า ไม่เกิน2.7 ล้านครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอาจริงๆนะ ไม่ต้องมาถึงโหมด track นี้หรอก ผมรู้สึกคุ้มค่าตั้งแต่สับ 3 เกียร์แรกในโหมด normal แล้วอ่ะ ขนลุกครับคุณผู้ชมดูครับ ขนลุกจริงๆครับ มันเป็นรถที่ขับสนุกมากๆครับ ในเรื่องของ handling เนี่ยเป็นที่น่าประทับใจนะครับ ประกอบไปกับอัตราเร่งความต่อเนื่องของเกียร์ การทรงตัวถึงแม้ว่า เรายัง เรียกว่ายังไม่ลุยกับมันเต็มที่ แต่ว่าในตัวของเราไม่ได้ปิดระบบ VSC นะครับ แต่ว่ามันยังมีอาการให้ออกนิดๆนั่นหมายถึงว่ามันเป็นรถที่ส่งเสริมให้ขับขี่แบบสนุกสนานอะ แล้วถ้าเกิดจะขับลอยๆในเมืองผมว่าก็โอเค แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อยากจะเรียกพละกำลังออกมา คุณก็แค่กดคันเร่งอย่างตอนนี้อยู่เกียร์3ครับจุ่มไปเลยครับ เนี่ยแทบไม่มีอาการรอรอบครับ พอจุ่มปุ๊บก็ติด boost ทันทีนะครับ จากที่ดูในหน้าจอมิเตอร์นี้นะครับ ว่า boost น่าจะอยู่ที่บาร์1ถึงบาร์1ถึงบาร์2ครับ แค่นี้ก็โหดแล้วนะนี่ใจยังเต้นอยู่เลย เอาละครับก็ เรียกได้ว่านี่คือในส่วนของการขับขี่โดยใช้โหมดการขับขี่ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกัน เราคงไม่ไปถึงในเรื่องของการปิดระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ แต่เพียงแค่นี้เนี่ยผมว่า สามารถ enjoy กับมันได้อย่างสนุกสนานแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยากให้มันเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า จะให้มัน feel ของ GR Yaris เป็นขับเคลื่อนล้อหลัง หรือแม้กระทั่งขับเคลื่อน4ล้อ แต่ว่าเมื่อกี้พอเป็น ขับเคลื่อน4ล้อแบบ 50-50 ในโหมด track นี้ต้องบอกเลย มันอดยิ้มไม่ได้ครับ มันยิ้มขึ้นมาเองครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่ขับสนุกมาก ๆ ครับ แล้วก็มี character หลากหลายให้เลือกใช้ กับค่าตัวที่ระบุมาว่าไม่เกิน2ล้าน7กับความสนุกสนานที่ได้รับ ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าตั้งแต่สับไป 3 เกียร์แล้วในโหมด normal โดยซ้ำครับ แต่พอปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ต่างๆ รวมไปถึงได้ track แบบนี้ ความสนุกสนานอรรถรสก็เกิดขึ้น สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ arto ครับคุณสุทธิพงศ์สมิทชาติมาก ๆ ครับ ที่ให้โอกาสพิเศษนี้กับเราครับ รวมไปถึงให้แฟน ๆ ชาว Motorsport Thailand นั้น ได้รู้จักกับ Toyota GR Yaris มากขึ้นด้วย ส่วนตัวผมนั้นวันนี้ก็ต้องขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ แล้วก็กล่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ยังติดใจขออีกสักหน่อยเนาะ